มาปิดจมูกเข้าไปถ่ายเร็วหายใจไม่ค่อยออก ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะป้าศรีสวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในบ้าน <laughs> ไม่เอาแล้วไม่ออกนอกแล้วหนาว มันก็ไม่ได้มากแล้วเนาะ13 องศาคุณวิภาขาสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ น้ำอ้อยสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆจ้า เพราะว่า มันออกไปแล้วมันหนาวอะเนาะ เลยไม่ออกแล้วอยู่อย่างนี้แหละ อยู่ในบ้านก็ดูถนนหนทางไปเนาะน้องน้ำอ้อยเห็นอะไรบ้างเปล่าเนี่ยมืดตื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ก็ส่องถนนหนทางไปก็คงจะไม่ว่าหรอกเนาะโอเคอยู่หรอกเนาะ ข้าวเจ้ามาแล้วจ้าขอบคุณนะคะข้าวเจ้าขอบคุณหลายๆเด้อข้าวเจ้าเดี๋ยวก็นะเดี๋ยวก็นะเอาไปแจกข้าวเจ้าก่อนเด้อ ข้าวเจ้าเจ้าตอนเย็นก็จะขึ้นอยู่เนาะข้าวเจ้าเนาะ คงจะดีขึ้นแล้วล่ะเนาะ ปวดอันนั้นอันนี้แหละเพราะว่าพอหน้าหนาวนี้มันปวดดีดี ก้าวตะวันสวัสดีค่ะ น้องก้าวตะวันหรือน้องมะลิเนาะอันเดียวกันนั่นแหละเนาะ และบางทีก็ไปแอบดูเขาอยู่ ถ้าเป็นน้องมะลินะ เออน้องมะลิกับก้าวตะวันน่ะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม อันเดียวกันใช่ไหมเนี่ยหรือว่าพี่คิดผิดหรือเปล่าเนาะ ตัวแทนอ๋ออ๋อน้องมะลิอ๋อเหรอคะอืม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  จ้าจ้าจ้าน้องวาวาสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อน้องวาวา เดี๋ยวกันเด้อ ให้ประแจน้องวาวาก่อนนะ พักนี้น้องไม่ได้ขึ้นเหรอน้องแพ้ใจอ่ะ ไม่เห็นแวบๆนะเดี๋ยวต้องไปไล่ดูแล้วล่ะเนี่ย เนาะน้องน้องน้องไม่เห็นน้องอ่ะ ปกติน้องก็จะเปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็จะฟังไปอย่างเงี้ย ทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็ฟังเพลงไป พักหลังไม่เห็นนะ ครับเจ้า วาวานะคะอีกคุณวิภาขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวก็จีก็ไม่ได้ขึ้นนานหรอกขึ้นประมาณ20 นาทีเนาะเดี๋ยวก็ เพราะว่า ไม่ขึ้นก็อยากคุยอะเนาะอยากพูด <laughs> อยากพูดอยากคุยอะไรประมาณนี้เออไม่พูดไม่คุยก็ไม่ได้เออ อยากพูดอยากคุยอะไรประมาณนี้ก็พูดก็คุย อะไรอย่างเงี้ยแหละอยากคุยกับเพื่อนๆบ้างอะไรประมาณนี้จ้าขอบคุณมากนะคะน้องวาวาขอบคุณหลายๆเด้อผ่านด่านแล้วติ แสดงว่าด่านแหงด่านยาวทางนั้นน่ะเนาะ ได้กี่นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหพี่กับเรื่องนาทีนี่พี่รู้สึกว่าพี่จะ มันอยู่ใกล้ๆทำไมมันได้หน้าต่างจังเลยอ่ะ เอามาทางนี้ก็ได้หน้าต่างอีกมาทางนี้ก็ได้หน้าต่างอีกงงมากเลยเนี่ย มันทำเถอะเนาะ หรือว่าจะไม่ลงหรอกอยู่ตรงนี้แหละออกมาข้างล่างแล้วมันหนาว <coughs> อยู่ตรงนี้เปิดหน้าต่างก็เย็นพอแห้งแล้วหมอกก็หลายโพด พี่จีหนูต้องเจ้าทำบานแล้วค่ะอ๋อเหรอ อืม ขอตัวข้าทำงานก่อนเจ้าขอบคุณจ้านักเจ้าน้องวาวาขอบคุณจ้าหลายเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายหลายเจ้า น้องแพ้ใจเขาก็ทำงานเนาะเขาก็ มีงาน จ้าเอางานเอาการไปก่อนเด้อ เพราะว่าอัน YouTube อะไรพวกนี้ก็มันเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่เราวิ่งออกจากตลาดมาแล้วก็ จิ้มคนนั้นคนนี้เสร็จแล้วเราก็ มาหาของตัวเองมั่งอะไรมั่งอะเนาะได้5 นาทีแล้ว <laughs> คิดหลายกับเรื่องนาทีจังเลยโอ้